สวัสดีครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงข้อสมมุติของสมการ linear regression เพื่อที่เราจะสามารถที่จะอ้างอิงถึงตัวประมาณค่าที่เราได้คำนวณในหัวข้อที่ผ่านมา ข้อสมมุติแรก assumption ที่ หนึ่ง เอส แอล อาร์ หนึ่ง S ในที่แทน simple regression ครับก็คืออันนี้ก็เป็นกรณีที่เรามีตัวแปร สอง ตัวก็คือ x กับ y เราสมมุติว่าแบบจำลอง simple linear regression ที่เรากำลังพิจารณานั้นมีลักษณะที่เป็น linear in parameter ครับก็คือว่าไอตัวค่า beta หนึ่งกับ beta สอง ของเรา มีอยู่ในรูปของการยกกำลังหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็น assumption แรก assumption ที่ สอง เอส แอล อาร์ สอง นะครับ เราสมมุติให้ x นะครับตัวแปรอธิบายของเราเป็นอิสระจาก error term นะครับ หรือถ้าเขียนเป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ก็คือว่า covariance ของ xi กับ ui นั้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์นะครับ อันนี้ก็เป็น assumption ที่ สอง assumption ที่ สามนะครับก็คือตัว เอส แอล อาร์ สามนะครับ เราสมมุติให้ตัว error term ของเรานะครับในตัว ui เนี่ยมีค่าเฉลี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงค่าเฉลี่ยเท่ากับศูนย์เนี่ยนะครับ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับในกรณีที่ตัวแปร x ของเราเนี่ยมีลักษณะเป็นตัวแปร random variable หรือเปล่านะครับ ซึ่งในที่นี้ถ้าเราสมมุติว่าไอตัวแปร xi ของเราเป็น random variable นะครับ เวลาที่เราพูดถึงว่ามันมีค่าเฉลี่ยเท่ากับศูนย์เราก็จะนิยามโดยใช้ตัว conditional expected value ของตัว error term ui นะครับ given xi นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แต่ถ้าเราไปดูในหนังสือนะครับ ถ้าเป็นกุจติเวอร์ชันเก่าๆเนี่ยนะครับเขาก็จะสมมุติให้ x เนี่ยไม่ได้เป็น random variable x เป็นตัวที่ถูกกำหนดนะครับไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับเป็นเป็น fixed variable นะครับ ก็คือเป็น non stochastic อันนี้เราอาจจะสมมุติง่ายๆว่าตัว expected value ของ ui เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับแต่ก็ตามในที่นี้นะครับ เวลาที่เราสมมุติเนี่ยเราก็มักจะอยู่ในรูปของการที่ x เนี่ยเป็นตัว random variable ซึ่งก็จะสอดคล้องกับชีวิตจริงนะที่เวลาที่เราไปเจออย่างเช่นเราศึกษาเรื่องของค่าจ้างกับการศึกษา การศึกษาก็เป็นตัวแปร ซึ่งเป็นตัวแปรสุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สมมุติในลักษณะที่ตัว conditional expected value ของ error term เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ แล้วก็จากคุณสมบัติดังกล่าวเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะเอามานะครับพิสูจน์เกี่ยวกับคุณสมบัติของตัวประมาณค่านะครับตัว estimator นะครับซึ่งในที่นี้นะครับไอตัว estimator beta hat สองนะครับจากครั้งที่แล้วนะในตัวสูตรนะครับไอตัว Estimator นะ beta hat สอง ก็คือจะเท่ากับ sum ของ xi เล็กนะคูณกับ yi ส่วนด้วย sum ของ xi เล็กยกกำลังสองนะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยนะครับตัวสมการ regression ของเรานะครับไอ้ที่ yi เท่ากับ beta หนึ่งบวก beta สอง xi แล้วก็บวกด้วยตัว error term นะครับ ถ้าเราเอา yi นะครับมา sum รวมกันแล้วก็หารด้วย n นะเราก็จะได้ค่า y bar นะซึ่ง y bar ก็จะเท่ากับนะครับ beta หนึ่งบวก beta สองนะครับ x bar แล้วก็บวกด้วย u bar นะค่าเฉลี่ยของ u นะครับเราลอง กลับไป sum ตัว yi นะแล้วก็หารด้วย n ดูเราจะได้ผลนี้นะครับถ้าเราทั้งสองส่วนนะครับสมการ a นะครับลบด้วยสมการ b ครับเราก็ได้ yi ลบ y bar นะครับก็จะเท่ากับเบต้าหนึ่งก็จะตัดกันไปนะ เบต้าสองก็จะตัวในวงเล็บเราก็ได้ xi ลบ x bar นะครับแล้วก็ พจน์สุดท้ายก็คือ ส่วนที่เป็น ui โดยที่ u bar นะครับค่าเฉลี่ยของ u ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับหรือเราก็สามารถเขียนได้ว่าเฮ้ยไอตัว yi ลบ y bar ก็คือ yi เล็กนั่นเองนะครับก็จะเท่ากับ beta สองคูณกับ xi เล็กแล้วก็บวกด้วย ui นะครับเพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยถ้าเราเอา พจน์เนี้ยนะครับ yi ไปแทนค่านะครับไปแทนค่าใน ในสูตรข้างบนเนี่ยนะครับเราก็จะได้ว่าไอ้ beta hat สองเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ พจน์แรกก็จะเป็นนะครับ sum ของ ตัว sum ของ เราผมเขียนเต็มๆเลยนะ sum ของ xi คูณกับ beta สอง xi บวกด้วย ui นะแล้วก็หารด้วย sum ของ xi กำลังสอง นะครับซึ่งถ้าเราเอาในส่วนบนนะเราเอา xi คูณ นะครับในพจน์แรกกับพจน์ที่สองนะนะครับพจน์แรกเราก็ได้ตัว beta สองนะคูณกับ sum xi คูณกับ xi ก็เป็น xi กำลังสองนะครับแล้วถ้าเราหารด้วย sum xi กำลังสองมันก็จะตัดกันไปนะอันนี้ก็คือพจน์แรก ส่วนพจน์หลังเนี่ยนะครับส่วนพจน์หลังเนี่ยเราก็จะได้ นะครับตัว sum ของ x เล็กนะ xi คูณกับ ui นะครับแล้วก็ส่วนด้วย sum ของ xi กำลังสองนะครับอันนี้ก็คือจะเป็นค่า beta สอง hat นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ beta สอง hat เนี่ยนะครับตัว beta สอง hat ที่เรา ประมาณค่าขึ้นมาเนี่ยจริงๆมันก็คือ มันก็จะมีค่าเท่ากับนะครับค่า ค่าจริงนะคือค่า population parameter beta สอง แล้วก็บวกด้วยนะครับ sum ของ xi คูณกับ ui ส่วนด้วย sum ของ xi กำลังสองนะครับ ซึ่งจากตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเรา ครับหาค่าเฉลี่ยนะครับถ้าเราหาค่าเฉลี่ยของ beta สองนะครับก็คือ take expected value ของ beta hat สองนะ given x นะครับ given ตัวแปร x นะนะครับก็จะเท่ากับเราเอาไอ้ค่า beta hat สองจากสูตรในสีชมพูใส่ลงมานะนะครับเราก็ได้ตัว beta สองนะครับบวกด้วย sum ของ xi คูณกับ ui ส่วนด้วย sum ของ xi กำลังสองนะครับ given ทั้งหมด given x ไปนะครับงั้นในส่วนแรกนะนะครับส่วนแรกก็คือส่วนที่เป็น beta สองนะ expected ของ beta สองซึ่งคือค่าคงที่ก็เท่ากับ beta สองบวกด้วยนะครับ expected value ของพจน์ที่เป็น sum xi คูณกับ ui ส่วนด้วย sum ของ xi กำลังสอง given xi เพราะในที่นี้เนี่ยเวลาที่เรา given xi อ่ะตัวที่เป็น xi นะครับตัวที่เป็น xi เนี่ยคือตัวที่เราทราบค่านะนะครับเราสามารถดึงออกมานอกตัว expected value ได้ เพราะฉะนั้นถ้าผมดึงส่วนนี้ออกมาก่อนนะนะครับดึงออกมานอกตัว expected value นะครับข้างในวงเล็บก็จะเหลือแค่ beta สองนะครับบวกด้วย หนึ่ง ส่วน sum นะครับ xi กำลังสองคูณกับ expected value ของ sum xi คูณกับ ui given xi นะอ่ะโทษที given x ทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้เนี่ยนะครับถ้าเราลองไปกระจายนะไอ้ sum ตรงนี้ก็คือมันก็มีพจน์ตั้งแต่ x หนึ่งคูณกับ u หนึ่งนะครับบวก x สองคูณกับ u สองนะครับไปเรื่อยถึงพจน์ที่ n นะครับซึ่งเวลาที่เราเขียนออกมาในรูปของผลบวกเนี่ยรวมกันใช่ไหมเราก็สามารถที่จะ take expected value ไปทีละพจน์ได้ ซึ่งเวลาที่เรา take expected value ไปทีละพจน์นะครับก็จะมีส่วนที่เป็น xi นะซึ่งเราทราบค่านะเพราะเรา given ตัว xi ไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในพจน์หลังเนี่ยเราก็จะได้ beta สองนะบวกด้วย หนึ่ง ส่วน sum xi กำลังสองเนี่ยนะครับแล้วก็คูณกับ sum ของ xi คูณกับ expected value ของ ui given xi นะนะครับโอเคเพราะฉะนั้นจากตรงนี้พจน์หลังตรงนี้นะครับ expected value ของ ui given xi อันนี้ก็คือค่าเฉลี่ยของ error term นะซึ่งเมื่อกี้ในข้อสมมุตินะครับข้างบนนะนะครับเราสมมุติว่ามันมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับมันมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นก้อนนี้นะครับมีค่าเท่ากับศูนย์เพราะฉะนั้นพจน์หลังทั้งหมดนะครับศูนย์คูณกับพจน์ที่เหลือเนี่ยก็จะทำให้พจน์หลังเนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับเราก็ได้ว่าค่าเฉลี่ยของ beta hat สองนะครับเราจะเขียนในรูปของ conditional นะ expected value ของ beta สอง hat นะ given x นะครับก็มีค่าเท่ากับ beta สองนะครับค่าเฉลี่ยของตัว estimator มีเท่ามีค่าเท่ากับตัว population parameter ก็คือคุณสมบัติความเป็น Unbiased estimator ก็คือถึงแม้ว่า beta hat เนี่ยเวลาที่เราไปดึง สุ่มตัวอย่างมาเนี่ยในแต่ละครั้งเราอาจจะได้ค่า beta hat สอง ที่แตกต่างกันนะครับแต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับค่า beta hat สอง ก็จะมีค่าเท่ากับตัว population parameter ก็คือตัว beta สอง นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยนะครับ ข้อสมมุติที่เรามาใช้ในการพิสูจน์คุณสมบัติ unbiased estimator ก็คือข้อสมมุติ เอส แอล อาร์ สาม นะนะครับก็คือการที่บอกว่า ตัว error term เนี่ยนะครับมี ค่าเฉลี่ยเท่ากับศูนย์นะครับ ครับ นี่ก็เป็นคุณสมบัติอันแรกนะครับของ beta hat สอง ซึ่งเราก็สามารถนะครับพิสูจน์ในลักษณะนะครับเดียวกันนี้แล้วเราก็สามารถที่จะสรุปได้ว่าตัว <coughs> beta hat หนึ่งเนี่ยก็มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ beta หนึ่งด้วยเช่นเดียวกันก็เป็น unbiased estimator นะครับเพราะฉะนั้น O L S estimator ทั้งตัว intercept และตัว slope estimator เนี่ยต่างเป็น unbiased estimator นะครับอันนี้ก็คือคุณสมบัติอันแรก นอกจากนี้นะครับสิ่งที่เราสนใจถัดไปก็คือในส่วนของตัว variance นะเรารู้แล้วค่าตรงกลางของ beta hat เนี่ยอยู่ที่ตัว population parameter นะครับแล้วการแผ่ของมันล่ะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เนื่องจากการแผ่เนี่ยเราก็ต้องการข้อสมมุติอีกข้อหนึ่งนะครับก็คือตัว เอส แอล อาร์ สี่ นะครับ ข้อสมมุติที่เราเรียกว่าเป็น homoscedasticity นะครับ homoscedasticity เนี่ยนะครับเราเป็นข้อสมมุติเกี่ยวกับค่าความแปรปรวนนะครับ ของตัว error term นะครับ ไอตัว homoscedasticity ก็คือ ค่าความแปรปรวนเนี่ยของ ยู ไอ เนี่ยมีค่าคงที่นะครับมีค่าคงที่ก็คือว่าณแต่ระดับนะครับของตัว ค่า xi นะครับถ้าเราหา variance ของ ตัว error นะครับ given ด้วยค่า xi ใดๆเนี่ยนะครับค่ามันก็จะมีค่าคงที่ นะครับ อันนี้ก็เราก็จะเรียกมันว่าเป็น homoscedasticity homo ก็คือเป็นหนึ่งนะก็คือมีค่าค่าเดียว variance มีค่าค่าเดียว นะครับ ซึ่งตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดค่า variance นะครับ variance ก็คือไอตัว scedasticity เนี่ยมันมีลักษณะที่เป็น hetero hetero ก็คือมีหลาย ๆ ค่านะค่าความแปรปรวนมีหลาย ๆ ค่านะครับในกรณีนี้นะครับค่าความแปรปรวนของ error term ก็จะมีค่าที่แตกต่างกันนะครับซึ่งก็อาจจะแตกต่างกันตามค่าของ xi ด้วยนะครับตัวอย่างของกราฟสมมุติว่าเราสนใจเรื่องเกี่ยวกับตัว x เป็น รายได้แล้วกันนะครับ รายได้กับการบริโภคนะครับ y เป็นการบริโภค นะครับ ถ้าเราดูนะแต่ละระดับรายได้นะครับ สมมุติที่ระดับรายได้ เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ค่าความแปรปรวน นะครับของตัว error term นะครับ ถ้ามันแผ่ในแต่ละค่าของ x นะ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ สาม มันแผ่ออกมาเหมือนเหมือนกันนะครับ ในกรณีนี้ก็จะเป็นกรณีที่เป็น homoscedasticity นะครับ homoscedasticity ในขณะที่ถ้าเกิดนะครับณแต่ละระดับของ x นะครับมีค่าความแปรปรวนการแผ่เนี่ยที่แตกต่างกัน อย่างเช่นในรูปนี้เนี่ยยิ่งค่า x นะครับยิ่งรายได้มากขึ้นนะครับค่าความแปรปรวนนะครับของตัว error term เนี่ยก็มีค่าที่สูงขึ้นนะครับก็คือไอ้ถ้าเราคิดถึงเรื่องของการบริโภคนะยิ่งรายได้มากเนี่ยการแกว่งของการบริโภคอาจจะมีบางครัวเรือนที่บริโภคน้อยมากๆบาง ครัวเรือนก็บริโภคสูงมากๆเนี่ยนะครับในกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างของ heteroscedasticity นะครับโอเคอันในที่นี้เราสมมุตินะว่าณแต่ละระดับของ error term นะครับ given xi เนี่ยนะครับมีค่าคงที่ ซึ่งจาก คุณสมบัติตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปใช้ในการนะครับคำนวณ ตัว variance ของตัว beta hat นะครับ นอกจากนี้นะครับอีก ข้อสมมุติหนึ่งนะครับอีกข้อสมมุติหนึ่งเนี่ยนะครับเราก็สมมุติว่าไอตัว error term เนี่ย นะครับที่ observation ที่ต่างกันเนี่ยนะครับเราสมมุติให้สมมุติว่า ui กับ uj นะเป็น error term ของ สอง observation เนี่ยนะครับเราสมมุติว่ามันไม่ไม่มีความสหสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับไม่มีสหสัมพันธ์ระหว่างกัน นะครับ หรือเขียนเป็น สัญลักษณ์คณิตศาสตร์ก็คือ covariance ของ ui กับ uj เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับหรือถ้าเป็นกรณีที่เป็น x เป็น random variable เนี่ยก็เขียนว่า covariance ของ ui กับ uj เนี่ยมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับก็อย่างในกรณีนี้ก็คิดง่ายๆว่าอย่างเป็นกรณีของ error term ของ สอง observation เนี่ยนะครับเวลาที่เราไปสุ่มตัวอย่างมาเนี่ยไอตัว error term error term จำได้นะ error term มันก็คือหมายถึงตัวแปรอื่นๆเนี่ยที่มันไม่ได้อยู่ใน สมการ regression ของเราเนี่ยของแต่ละครัวเรือนเนี่ยมันมีนะครับไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกันนะครับไม่มีความสัมพันธ์ระหว่างกัน ซึ่งจาก assumption ทั้งสองเนี่ยนะครับเราก็สามารถหาค่า variance นะครับของตัว beta hat ได้นะครับจากเมื่อกี้เนี่ยนะครับตัว beta hat สองนะถ้าเราจำได้นะครับไอตัว beta hat สองเนี่ยนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ beta สองนะแล้วก็บวกด้วย sum ของ xi คูณกับ ui นะส่วนด้วย sum ของ xi กำลังสองนะครับซึ่งในที่นี้ถ้าเกิดเราอยากจะหาค่า variance ของ beta hat สองนะ given x นะครับก็จะเท่ากับเราก็เอาค่าด้านขวามือนะมาแทนค่าใน beta hat สองนะครับพจน์แรกเป็นค่าคงที่นะครับเพราะฉะนั้น variance ของค่าคงที่ก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะเพราะฉะนั้น variance ของ beta hat สองเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับนะครับพจน์ที่เป็น sum ของ xi คูณกับ ui given sum ของ xi กำลังสองนะครับทั้งหมด given x นะนะครับเพราะฉะนั้นไอตัวที่เป็น x เนี่ยนะครับก็คือจะเป็นตัวที่ที่เราทราบค่านะนะครับเป็นตัวที่เราทราบค่านะครับเพราะฉะนั้นอ่ะจริงๆอันแรกที่เราทำได้ก่อนก็คือไอตัวตัวหารของเราเนี่ยนะครับ sum ของ xi กำลังสองเนี่ยสามารถดึงออกมานอก variance ได้นะครับก็มองมันเหมือนเป็นค่าคงที่นะครับเวลาที่เราดึงค่าคงที่ออกมานอก variance นะครับขอมาเขียนข้างล่างนี้นะเราก็ได้เป็น หนึ่ง ส่วนด้วย sum ของค่าคงที่ทั้งหมดยกกำลังสองนะนะครับแล้วก็ส่วนที่อยู่ในส่วนบนนะส่วนตัวเศษเนี่ยก็จะเป็น sum ของ xi คูณกับ ui given xi นะครับโอเคเพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับถ้าเกิดเวลาที่เรา given xi เข้าไปนะครับตอนนี้ตัวที่เป็นตัวที่เป็นตัวแปรนะครับเป็น random variable ก็คือตัว ui นะครับซึ่งในที่นี้ถ้าเกิดเราสมมุติว่านะครับตัว ui เนี่ยเป็นอิสระต่อกันนะนะครับไม่สัมพันธ์กันนะครับเราก็สามารถที่จะกระจายนะครับสามารถที่กระจาย variance ไปทีละพจน์ทีละพจน์ได้นะครับไม่ต้องมีส่วนที่เป็นสหสัมพันธ์ระหว่างตัว ui กับ uj นะ ยู หนึ่ง กับ ยู สอง นะครับเพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็สามารถที่จะเขียนได้เป็น หนึ่ง ส่วน sum ของ xi กำลังสองนะครับยกกำลังสองนะตัวในวงเล็บก็จะเป็น sum ของ variance ของ xi คูณกับ ui given xi นะนะครับเนื่องจากอันนี้เราใช้ไอ้คุณสมบัติ เอส แอล อาร์ ห้า นะนะครับมันเป็นอิสระต่อกันเพราะฉะนั้นเราก็สามารถกระจาย variance ไปทีละพจน์ได้ซึ่งจากตรงนี้นะครับตัว xi นะนะครับตัว xi เป็นค่าคงที่นะครับตัว xi เป็นค่าคงที่นะนะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะดึงมันออกมานอก variance ได้นะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะเวลาที่ดึงออกมานอก variance เราก็ต้องใส่เป็นกำลังสองนะนะครับเรามองเหมือนเป็นค่าคงที่นะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะครับหนึ่งส่วนด้วย sum xi กำลังสองนะทั้งหมดยกกำลังสองคูณกับ sum ของ xi กำลังสองคูณกับ variance ของ ui given xi นะครับซึ่งเมื่อกี้เราบอกว่าข้อสมมุตินะ variance ของ ui ไม่ว่า xi จะมีค่าเท่าไหร่เนี่ยนะครับไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนเนี่ยทั้งหมดมีค่าคงที่นะมันเท่ากับ sigma square นะครับ อันนี้มาจาก S L R สี่ นะนะครับ เพราะฉะนั้นจากตรงนี้นะครับ เราก็ได้ค่าคงที่นะ ซึ่งเวลามันเป็นค่าคงที่เราก็สามารถดึงออกมานอก summation ได้นะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเป็นนะครับ sum ของ xi กำลังสองคูณกับ sigma square หารด้วย sum ของ xi กำลังสองแล้วก็ทั้งหมดนี้กำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นกำลังสองก็จะไอตัว sum xi กำลังสองก็ตัดไอกำลังสองนี้ไปตัวหนึ่งนะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้สูตรของ variance ของ beta hat สองนะครับ ก็จะเท่ากับ sigma square ซึ่งก็คืออะไรเอ่ย ซึ่งก็คือ variance ของตัว error term นะนะครับ หารด้วย sum ของ xi กำลังสองนะครับ x นี่ x เล็กนะ เพราะฉะนั้นไอตัวหารนี่มันคืออะไรนะ มันคือตัว variation ของ xi นะครับ อันนี้คือ xi ลบ x bar กำลังสองนะครับ ก็จะเป็นตัวที่กำหนด variance ของ beta hat สองครับ ในส่วนของ beta hat หนึ่ง เราลองไปดูในหนังสือนะวิธีการที่เราไปหาตัว beta hat หนึ่ง มานะครับ แต่ว่าหลักๆ อันนี้ก็คือตัว variance ของ beta hat สอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าไอตัว beta hat สอง ของเราเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยค่าเฉลี่ยของมันก็จะอยู่ที่นะครับ beta สองนะ แล้วก็มีลักษณะของการแผ่นะครับตัว variance ของ beta hat สอง ก็มีค่าเท่ากับสูตรนี้นะนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราถอด square root ของ variance เราก็ได้ตัว standard deviation นะของ beta hat สองนะครับ ตัว square root ของ variance beta hat หนึ่ง ก็เป็น standard deviation ของ beta hat หนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติของตัว O L S estimator นะครับ ทั้งความเป็น unbiased estimator นะครับ แล้วก็ตัว variance ของมันนะครับ ค่าความแปรปรวนในตัว variance ของ beta hat สอง แล้วก็ beta hat หนึ่ง จะขึ้นอยู่กับค่า sigma square หรือ variance ของ error term ซึ่งตัว error term เป็นตัวที่เราไม่สามารถที่จะสังเกตเห็นค่าได้ เพราะฉะนั้นในกรณีของตัว sigma กำลังสองซึ่งจะมาแทนค่าในตัว variance ของ beta hat เราก็ไม่สามารถที่จะทราบค่าได้ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องประมาณค่าขึ้นมา โดยที่ในการประมาณค่าตัว sigma square นั้นเราสามารถที่จะใช้ตัว error term นะครับไอตัว ui ซึ่ง error term เนี่ยก็คือการที่เราเอาค่า yi ลบด้วย beta hat หนึ่ง แล้วก็ลบ beta hat สองนะครับ ซึ่งไอตัว ui นะครับ ซึ่งเราจะมาหาค่า variance เนี่ยไอทั้ง beta หนึ่ง แล้วก็ beta สองเนี่ยเราไม่ทราบค่านะ เราทราบค่า yi แล้วก็ xi เพราะฉะนั้นในทางปฏิบัติสิ่งที่เราทำก็คือเราก็จะแทนค่า beta หนึ่ง แล้วก็ beta สอง ด้วย beta hat หนึ่ง และ beta hat สองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวไอ้ residual นะครับ ui hat ก็จะมาเป็นตัวแทนของตัว ui เพราะฉะนั้นในการหาค่า variance ของ ui เราก็ใช้ variance ของ ui hat นะครับหรือตัว residual แทนนะครับ ซึ่งในที่นี้เวลาที่เราใช้ตัว variance นะครับเวลาที่เราคำนวณหาค่า variance ปกติเราก็จะเอาค่า yi ยกกำลัง yi ลบ y bar แล้วก็ยกกำลังสองก็หารด้วยจำนวนตัวอย่างใช่ไหมครับแต่ซึ่งในที่นี้เราก็จะใช้ตัว sum ของตัว residual นะยกกำลังสองหารด้วยจำนวนตัวอย่าง n นะครับลบสองลบสองในที่นี้ก็มาจากจำนวนพารามิเตอร์ที่เราประมาณค่าในที่นี้ก็คือตัว beta hat หนึ่งกับ beta hat สองนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวช่วยปรับนะครับในเรื่องของตัว degree of freedom นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตัวประมาณค่าของ sigma hat sigma square นะครับเราใช้สัญลักษณ์แทนก็คือ sigma hat กำลังสองนะครับซึ่งถ้าเราถอด square root ของตัว sigma hat กำลังสองเราก็ได้ sigma hat นะครับเราเรียกตัว sigma hat ตัวนี้ว่าเป็นตัว standard error of estimate นะครับหรือเป็น standard error of regression นะครับซึ่งเวลาที่เราแทนค่า sigma hat กำลังสองเนี่ยลงไปใน variance ของ beta hat ครับหรือ standard deviation เนี่ยนะครับเราก็จะเรียกนะครับตัว standard deviation ของ estimator ใหม่ว่าเป็นตัว standard error นะครับ standard error หลักๆมันก็คือการที่เราเอานะครับตัว sigma hat เนี่ยแทนลงไปแทนที่จะเป็นตัว sigma นะครับโอเคจากนะครับข้อสมมุติที่มีเมื่อกี้นะครับเราก็สามารถที่จะพิสูจน์ได้นะครับแต่เราอาจจะไม่ได้มาพิสูจน์ในวิชานี้นะนะครับแต่ให้เราทราบคุณสมบัตินะครับของตัว beta hat นะครับไอตัว O L S estimator นะครับหรือ beta hat เนี่ยก็จะเป็นตัวประมาณค่านะครับที่มีคุณสมบัติเป็น best linear unbiased estimator นะครับหรือใช้ชื่อย่อเป็น blue นะครับ B L U E blue เนี่ยนะครับ B ตัวแรกมาพูดถึงตัว L ก่อนนะครับตัว L ก็คือตัว beta hat สองเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่เป็นฟังก์ชันเส้นตรงนะครับ linear กับตัวแปรตามก็คือสามารถเขียน beta hat สองเนี่ยเป็นฟังก์ชันเส้นตรงกับตัวแปรตามของเราได้ตัว y นะครับคุณสมบัติข้อที่สองนะครับก็คือตัว u เนี่ยตัวเป็น unbiased estimator ซึ่งเมื่อกี้เราได้พิสูจน์แล้วนะนะครับแล้วก็อันที่สามนะครับเมื่อกี้เราพูดถึงตัว variance นะเราคำนวณค่า variance นะครับแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ไปเทียบตัวแปรอื่นๆเนี่ยแต่ถ้านะครับเราไปเทียบกับตัวแปรอื่นเนี่ยเราก็จะพบได้ว่าไอตัว variance ของ beta hat เนี่ยก็จะมีค่า variance ที่ต่ำที่สุดนะครับในบรรดาตัว Estimator ที่เป็น unbiased และเป็น linear อื่นๆนะครับเมื่อเทียบกัน ซึ่งการที่มีค่าความแปรปรวนที่ต่ำที่สุดเนี่ยเราเรียกมันว่ามันมีคุณสมบัติที่เป็น efficient นะครับอันนี้ก็คือตัวตัว E ของเรานะครับอันตัวเป็นตัว best นะครับอันนี้จะเป็นตัว best นะ best linear unbiased estimator นะครับซึ่ง คุณสมบัติทั้งทั้งหมดเนี่ยรวมกันเนี่ยนะครับมันจะอยู่ในสิ่งที่เรียกว่า Gauss-Markov theorem นะครับก็คือว่าภายใต้ไอ้ข้อสมมุติเมื่อกี้เนี่ยนะครับ S L R หนึ่งถึงถึงห้านะครับตัวประมาณค่า O L S เนี่ยก็จะเป็น best linear unbiased estimator นะครับก็คือว่าอย่าง beta hat เนี่ยนะครับก็จะมี distribution นะถ้าเราไปเทียบกับ beta อื่นสมมติเป็น beta star นะอาจจะมีลักษณะที่เป็น unbiased เช่นเดียวกัน แต่ว่าไอ้ beta hat ของเราเนี่ยก็จะมี distribution ที่มี variance ต่ำกว่านะครับตัว estimator อื่นๆ